อากาศช่างสดใสจริงๆ มันช่างสดใสจริงๆนะครับ ผมชื่อแกงกะหรี่สวัสดี
Hey kid. I bet I'm
ฉันสวยไหม แกงกะหรี่ ฉันช่างเร่าร้อน
I doubt it.
ถ้าดูดีนิดนึง
You are nothing!
ทำไมเธอไม่เข้าใจความรู้สึกของฉันทำไมผมคิดพูดผิดนิดหนึ่งมันทำไมเด็กนั่นฉันฉันต้องให้ขนมสินะ โอเคเกงกะรี่
Gregory, take this.
เอาขนมนี้ไป ให้ร็อกซี่นะ โอ้เหรอครับ โอเคอืออืออือร็อกซี่เอาขนมไหมอู้ฉันชอบขนม เอาก็ได้นะเอาถือ Oh my god จบแล้วนะคะ